สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อสินค้ามาชนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ
นะครับสินค้าที่ผมได้มานะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ กล่องยังไม่ได้ผ่านการแกะนะครับยังไม่ผ่านการแกะ ขอแกะด้านหลังแล้วกัน นี่นะครับ มีติดข้างในด้วยนะครับว่าระวังแตกนะ นี่ครับระวังแตกนะครับ เป็น กล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับกล้องวงจรปิดนะ ตอนนั้นนะครับนี่คือ Vstarcam นะครับ IP Vstarcam นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในคืออะไรนะครับ อันนี้เป็น คำเตือนนะครับเขาบอกว่า Vstarcam นะครับ24 ชั่วโมงนี่เห็นไหมอันนี้มีป้ายให้ด้วย นะครับตัวนี้มีคู่มือนะครับมีคู่มือ แล้วก็คู่มืออีกตัวนะตัวนี้ นี่ครับตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวกล้อง แบบนี้นะครับตัวกล้องเป็นแบบนี้ แล้วก็มี ไขควง นะครับมี ตัวนี้แล้วก็ตัวพุกนะครับ หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบติดตั้งดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับกล้องของเราก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปเทสดูว่าความชัดเจนจะได้ขนาดไหนนะครับปึ๊บ นี่นะครับ คือตัวกล้องของเราเนี่ยนะครับ มีความชัดเจนนะครับ น่าจะระดับประมาณสัก ไม่ถึง 1080p นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 960p นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับไม่สามารถที่จะหมุนได้เราต้อง ทำการล็อกค่านะครับไว้เท่านั้นนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็กว้างอยู่นะครับในเรื่องของการทำในเรื่องของการมุมของมันก็กว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปที่การปรับตั้งค่านะครับสูงเป็นระบบ HD นะ ตกลง ปึ๊บ ระบบก็จะทำการรีบูตนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวทำการรอรีบูตกัน ตอนนี้นะครับหลังจากที่ กล้องมาทำการรีบูตตัวมันละนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไป ดูได้แล้วนะความละเอียดชัดมากนะครับท่านผู้ชม ดูสิ ดูนะ โอ้โหแบบ ชัดจริงอ่ะชัดชัดชัดดูเข้ามาใกล้ๆนี้เห็นแม้แต่กระทั่งแบบสิวผมเลยนะ นี่ครับ ชัดมากครับชัดจริงๆนี่นะครับ โคตรชัดนะครับท่านผู้ชม เราสามารถที่จะตั้ง นะครับแล้วก็ดูมุมกว้างของห้องนี้ได้เลยนะครับชัดมากชัดมาก โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในเรื่องของกล้องนะครับหรือว่าการตั้งค่าแอป iPhone นะครับที่ ผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับแล้วก็ ทำการทดสอบดูนะครับความละเอียดนะครับของกล้องนะครับเห็นไหม เห็นตัวผมแบบชัดๆเลยนะครับก็ ขอนำมาฝากทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ